สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ตอนนี้ความสามารถของเฉียนเล่ยยังไม่ถูกนำมาใช้และเขาไม่สามารถแสดงมันบนกำแพงภูเขาได้เพราะในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่เขาอัญเชิญมามีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่สามารถบินได้ ดังนั้นการตัดสินใจของหลานเซียนหยูคือ ลงไปกันเถอะหลิวเฟิงหลานเซียนหยูคว้าหลิวเฟิงอีกครั้งด้วยมือขวาและเฉียนเล่ยด้วยมือซ้ายหลิวเฟิงชำเลืองมองเขาด้วยความประหลาดใจ แต่ก็ดึงหอกมังกรขาวในมือออกมาทันที พวกเขาอยู่ด้วยกันมาหลายปีและพวกเขาก็สร้างความเข้าใจโดยปริยายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความไว้วางใจหลานเซียนหยูได้พิสูจน์หลายครั้งแล้วว่าเขาเชื่อถือได้ดังนั้นแม้ว่าหลิวเฟิงจะไม่เข้าใจว่าทำไม เขาถึงต้องละทิ้งสถานการณ์อันยิ่งใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาและในที่สุดก็ควบแน่นกำแพงน้ำแข็งเขายังคงดำเนินการตามคำขอของหลานเซียนหยูในทันที หลิวเฟิงกระโดดขึ้นไป พาหลานเซียนหยูและเฉียนเล่ยลงจากภูเขาอย่างรวดเร็วในเวลานี้กิ้งก่าไฟที่ปีนลงมาจากด้านบนไม่ได้อยู่ในระยะการโจมตีของพวกมันพวกเขาบ้าไปแล้วงั้นเหรอเมื่อเห็นว่าหลานเซียนหยูและคนอื่นๆกำลังลงไปที่หุบเขาเย่หลิงถงอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความประหลาดใจ กลุ่มด้านล่างถูกปิดล้อมและเสียชีวิตก่อนหน้านี้ได้อย่างไร พวกเขาสามารถเห็นได้ชัดเจนมากเจ้าโง่พอที่จะลงไปได้อย่างไรหลู่เฉียนชุนรังเลเล็กน้อยคำตัดสินก่อนหน้านี้ของหลานเซียนหยูถูกต้องเกินไป และเขาจะไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างแน่นอนกุญแจสำคัญคือพวกเขาต้องการติดตามตอนนี้หรือไม่ ถ้าติดตามก็จะลงด้วยยิ่งกว่านั้นยังมีภัยคุกคามจากมังกรแดงไฟที่โจมตีเป้าหมายของกลุ่มดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถเข้าร่วมกับหลานเซียนหยูและคนอื่นๆได้พวกเขาสามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวเองเท่านั้น หลังจากการตัดสินใจสั้นๆหลู่เฉียนชุนยังคงตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไหล่เขานี้เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาในการป้องกัน และมันสามารถอยู่ได้นานกว่า ถ้าพวกเขาลงไป มันจะไม่สามารถควบคุมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของหลานเซียนหยูคืออะไรหลู่เฉียนชุนไม่ขยับแต่หลานเซียนหยูและคนอื่นๆกำลังจะลงจากภูเขาในไม่ช้า ยิ่งใกล้กันมากเท่าไหร่จำนวนของกิ้งก่าไฟก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ในเวลานี้หลิวเฟิงแสดงความแข็งแกร่งภายใต้การส่งเสริมของหลานเซียนหยู หอกมังกรขาวในมือของเขายังคงโบกสวัดตามภาพ ไม่เพียงนำพวกเขาทั้งสองลงมา แต่ยังนำกิ้งก่าไฟบินออกไปอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีกิ้งก่าไฟจำนวนมาก อุณหภูมิในอากาศจึงร้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กิ้งก่าไฟเหล่านี้สามารถพ่นไฟได้ และอยู่ในระยะประมาณหนึ่งเมตร ซึ่งไม่แรง แต่การป้องกันของมันเองนั้นแข็งแกร่งมาก เมื่อหลิวเฟิงได้รับการสนับสนุนจากหลานเซียนหยู หอกมังกรขาวแทบจะไม่สามารถเจาะร่างกายของพวกเขาได้ แต่นั่นจะทำให้ความเร็วของเขาช้าลงอย่างแน่นอนดังนั้นหลานเซียนหยูจึงถามเพียงเพื่อบินไม่ใช่เพื่อฆ่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะฆ่ากิ้งก่าไฟ ที่อยู่พื้นดินเหล่านี้ ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใกล้ก้นบึ้งเรื่อยๆ หลานเซียนหยูกล่าวว่ากระโดดให้ไกล ยิ่งไกลยิ่งดี พยายามหลีกเลี่ยงกลุ่มของกิ้งก่าไฟด้านล่าง เข้าใจแล้วหรือเฟิงตอบ และหางของหอกมังกรขาวกระแทกเข้ากับกำแพงภูเขาในขณะนั้น หอกมังกรขาวถึงกับโค้งงอเล็กน้อย ภายใต้กำลังเต็มกำลัง จากนั้นด้วยความช่วยเหลือจากแรงดีดกลับ พวกเขาทั้งสามก็กระโดดออกไป หลานเซียนหยูยังออกแรงทั้งหมดของเขาบนกำแพงภูเขา ด้วยเท้าทั้งสองข้างทั้งสามคน รีบออกไปประมาณสิบห้าเมตร ก่อนที่จะเริ่มตกลงไป วงแหวนวิญญาณที่สองบนร่างของหลิวเฟิงสว่างขึ้น และหอกมังกรขาวในมือของเขาก็ส่งเสียงคร่ำครวญยาว และแสงสีขาวก็พวยพุ่งเข้าสู่ร่างกายของหลิวเฟิงทันที มีชั้นสีขาวปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของหลิวเฟิง ทักษะวิญญาณที่สองการกลับมาของมังกรขาว ใช้เลือดของมังกรขาวของหอกมังกรขาว เพื่อป้อนกับตัวเองและให้เขามีคุณสมบัติของเลือดมังกรขาวชั่วคราว ภายใต้การส่งเสริมของย่านเงินครามลวดลายสีทองของหลานเซียนหยู ผลของหอกมังกรขาวของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก หากเขาใช้มันด้วยตัวเองผิวจะไม่เปลี่ยนสี และระยะเวลาเพียงสิบวินาที แต่ภายใต้การเพิ่มพลังของหลานเซียนหยูเวลานี้ สามารถเพิ่มเป็นสองเท่า และพลังก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน คราวนี้พวกเขาทั้งสามถลายไปข้างหน้า เป็นระยะทาง สามสิบ เมตร หลีกเลี่ยง ฝูงของกิ้งก่าไฟที่หนาแน่นที่สุดที่ด้านล่างของภูเขา แม้ว่ายังมีกิ้งก่าไฟ วิ่งวนอยู่แต่จำนวนก็น้อยลง แต่ทว่าในขณะนี้ ดูเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังบินอยู่และมังกรแดงไฟ ที่พื้นดินก็ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง และลำแสงไฟขนาดใหญ่ก็พ่นขึ้นไปในอากาศ ใบหน้าของหลิวเฟิงและเฉียนเล่ยซีดลงด้วยความตกใจ พวกเขาอยู่ห่างจากกำแพงภูเขามากกว่า สี่สิบ เมตรแล้ว และมีกิ้งก่าไฟอยู่รอบๆกำแพงภูเขาดังนั้น พวกเขาจึงไม่สามารถกลับไปได้หากต้องการ แต่ฝนดาวตกจะมาในช่วงเวลาถัดไป รีบออกไปให้หมด รีบไปที่มังกรแดงไฟ หลานเซียนหยูไม่ได้คาดหวังว่าสถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น แต่เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและพูดกับหลิวเฟิงทันที ตายเป็นตายทันทีที่หลิวเฟิงกัดฟัน เขาก็พุ่งตรงไปที่มังกรไฟ และด้วยการปรากฏตัวของฝนดาวตก กิ้งก่าไฟขดตัวด้วยความกลัว และพวกมันก็ไม่พบอุปสรรคใดๆ ไม่ว่าจะผ่านไปที่ใด ความเร็วสูงสุดของหลิวเฟิงในชั้นเรียนเยาวชนพลังสูง ได้แสดงออกมาอย่างเต็มที่แล้วในเวลานี้ แม้ว่าจะมีสองคนกับเขาภายใต้การส่งเสริมของย่าเงินครามที่มีลวดลายสีทองของหลานเซียนหยู ความเร็วของเขาก็ยังเร็วมาก ฝนดาวตกต้องใช้เวลากว่าจะตกลงมาจากฟ้า มีครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจินเชียง ทั้งสามคนถูกฆ่าตายทันที เพราะพวกเขาอยู่สูงเกินไปในอากาศ และพวกเขาจะถูกยิงโดยฝนดาวตกในขณะที่อยู่ในอากาศ หลานเซียนหยูและคนอื่นๆสามารถหลบเลี่ยงได้ดังนั้นโดยธรรมชาติและพวกเขาจึงไม่ถูกยิง หลานเซียนหยูสงบลงในชั่วพริบตาและมันก็ไม่ยากเกินไป ที่จะหลีกเลี่ยงฝนดาวตกบนพื้นปัญหาคือทะเลไฟขนาดใหญ่ที่จะก่อตัวขึ้น เมื่อฝนดาวตกระเบิดครั้งต่อไป ตอนนี้เฉินเล่ยกลัวไปหมดแล้ว มังกรแดงไฟ กำลังชูหัวขึ้น และพ่นลำแสงไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง กิ้งก่าไฟขดตัวหรือหนีอย่างดุเดือด หุบเขาทั้งหมดเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งที่น่าสะพรึงกลัว ไปที่ท้องของมังกรแดงไฟ หลานเซียนหยูเรียกหลิวเฟิง ดวงตาของหลิวเฟิงเป็นประกายเขาเข้าใจแล้วว่าหลานเซียนหยูหมายถึงอะไร ร่างมังกรแดงไฟที่คำรามขึ้นด้านบนจะไม่โจมตีอีกต่อไป เพราะมันจำเป็นต้องรักษาพลังของฝนดาวตก จากครั้งล่าสุดที่ข้าเห็นกระบวนการนี้ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ วินาที กล่าวคือในช่วง ยี่สิบ วินาทีนี้ สถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในหุบเขาทั้งหมด น่าจะอยู่ใต้ท้องของมังกรแดงไฟ นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่หลานเซียนหยูต้องการเผชิญ ในความคิดดั้งเดิมของเขา เขาเข้าไปในหุบเขาได้อยู่ห่างจากฝูงกิ้งก่าไฟทันที เพื่อสำรวจสถานการณ์ภายในหุบเขา แต่เมื่อเขาพบสถานการณ์ตรงหน้าเขา เขาสามารถตอบโต้ได้ชั่วคราวเท่านั้น โดยธรรมชาติแล้วหลู่เฉียนชุนและคนอื่นๆ ไม่มีทางเลือกในเวลานี้ เมื่อต้องเผชิญกับฝนดาวตกพวกเขารีบไปเกาะกำแพงภูเขาอีกครั้ง ในเวลานี้พวกเขาไม่สามารถสนใจ สิ่งที่หลานเซียนอยู่และอีกสามคนกำลังทำอยู่ได้อีกต่อไป ในใจของพวกเขาพวกเขาทั้งสามคนคงจะเสร็จสิ้นแน่ๆหลิวเฟิงยังคงอยู่ในสภาพของการเพิ่มพลังในเวลานี้และเป็นเวลาที่ความเร็วของเขาเร็วที่สุดมันเหมือนกับมังกรขาวตัวเล็กๆที่มีลำตัวและมีหอกในตัวเดียวใช้เวลาเพียงเจ็ดหรือแปดวินาทีในการนำหลานเซียนอยู่และเฉียนเล่ยเข้าใกล้มังกรแดงไฟ ในเวลานี้อุกกาบาตและฝนดาวตกได้ตกลงสู่พื้นแล้วส่งเสียงคำรามออกมาและคลื่นไฟที่ร้อนแรงบุกเข้ามาจากทุกที่ทุกทาง หลานเซียนอยู่ขมวดคิ้วแต่ดวงตาของเขายังคงนิ่งมากและปล่อยหมอกน้ำแข็งอย่างใจเย็นเพื่อช่วยเพื่อนทั้งสองในการขจัดพิษจากไฟ ในเวลาเดียวกันเขายังคงสังเกตเห็นลูกไฟ ที่ตกลงมาบนท้องฟ้าและใช้ย่านเงินครามสีทองพันรอบร่างของหลิวเฟิงเพื่อเตือนให้เขาหลีกเลี่ยงทิศทางที่ลูกไฟตกลงมา พวกเขาฝึกฝนการเปลี่ยนทิศทางแบบนี้มาเป็นเวลานาน หลานเซียนหยูจับเฉียนเล่ยในมือข้างหนึ่งและก้าวเท้าต่อไปร่วมกับหลิวเฟิงเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและหลิวเฟิงก็นำพวกเขาไปด้านหน้ารถสามในหนึ่งเดียวใช้ความเร็วของทั้งสามถึงขีดจำกัดมีเสียงระเบิดดังขึ้นระเบิดลูกหนึ่งระเบิดใกล้พวกเขาและคลื่นลมขนาดใหญ่ก็พุ่งออกไปหลานเซียนหยูตะโกนดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ทันใดนั้นกำแพงน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นจากนั้นก็ระเบิดคมครามใช้พลังระเบิดของเราเองเพื่อต้านทานคลื่นกระแทกจากการระเบิด ในขณะนี้หลิวเฟิงก็สิ้นหวังเช่นกันปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา หอกมังกรขาวกระแทกลงบนพื้นและลอยหนีไปพร้อมกับทั้งสามคน แม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะยังคงงอเล็กน้อยจากคลื่นกระแทกที่ตามมาแต่ในที่สุดพวกเขาก็ตกลงไปที่ท้องของมังกรแดงไฟ คลื่นความร้อนที่แผดเผากระทบใบหน้าของเราเพียงแค่เข้าใกล้มังกรแดงไฟ ลมหายใจที่ร้อนแรงทำให้หลานเซียนอยู่ทั้งสามรู้สึกร้อนรุ่มไปทั้งตัว โชคดีที่ด้วยการควบคุมธาตุน้ำของหลานเซียนอยู่เขาจึงปรับอุณหภูมิให้ได้มากที่สุด พวกเขาทั้งสามลงมาเริ่มเกือบถลายไปกับพื้นพร้อมกับความร้อนที่แผดเผาเหนือหัวของพวกเขานั่นคือร่างของมังกรแดงไฟ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งสัมผัสได้ถึงความน่ากลัว ของไอ้เจ้าตัวโตนี่มันใหญ่เกินไป เกตขนาดใหญ่เป็นอุณหภูมิที่ร้อนแรงและด้วยเสียงคำรามของลำแสงไฟที่พ่นออกมาร่างกายทั้งหมดก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง ทุกสิ่งภายนอกกลายเป็นทะเลไฟ มีเพียงบริเวณใต้ท้องของมันเท่านั้นที่ดูเหมือนจะเป็นดินแดนบริสุทธิ์ในขณะนี้หลานเซียนหยูหลิวเฟิงและเฉียนเล่ยทุกคนรู้สึกว่าหัวใจของพวกเขากำลังจะหยุดเต้นทุกอย่างตื่นเต้นเกินไปจริงๆแต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกตื่นเต้นก็ปรากฏขึ้นในใจของพวกเขา ล้อมรอบด้วยทะเลไฟมหึมาเหนือหัวคือมังกรแดงไฟที่น่าสะพรึงกลัวและทั้งสามคนสามารถอยู่ที่นี่ได้นี่มันโชคดีไม่ใช่หรือเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนใช้เวลากว่าสิบวินาทีกว่าที่เสียงคำรามของมังกรแดงไฟจะหยุดลง แต่บริเวณโดยรอบก็เกิดไฟลุกขึ้นไหม้แล้วหลานเซียนหยูใช้ธาตุน้ำของตัวเองเพื่อควบคุมและกลายเป็นหมอกน้ำแข็งเพื่อปกป้องร่างของทั้งสามคน เราควรทำอย่างไรดีเฉียนเล่ยถามด้วยเสียงต่ำเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สามารถเร่งรีบออกไปได้ในเวลานี้และทะเลไฟด้านนอกก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะแข่งขันกับระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของพวกเขาได้ถ้าเจ้าออกไปเจ้าจะถูกไฟคอกตายหลานเซียนหยูพูดโดยไม่รังเล มันมืดภายใต้แสงไฟ เราจะไปทุกที่ที่มังกรแดงไฟไปบนดินมันตัวใหญ่มากและสถานการณ์ใต้ท้องของมันอาจจะไม่มีใครสามารถพบได้เราจะหาโอกาสออกไปหลังจากที่ไฟโดยรอบดับลงแล้วดีมากมันเป็นเช่นนี้ได้เท่านั้นเนื่องจากพวกเขาเลือกที่จะเร่งรีบและต่อสู้พวกเขาจึงพร้อมที่จะเสี่ยงท้ายที่สุดนี่คือโลกของโต้หลัวที่เข้ามาในห้องโดยสารจำลองมันไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง มังกรไฟดูเหมือนจะเหนื่อยล้าเล็กน้อยหลังจากปล่อยฝนดาวตกเขายืนหอบอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะเดินไปด้านข้างร้านเซียนอยู่ทั้งสามรีบตามไปพวกเขาอยู่ใต้ท้องของมังกรแดงไฟ ระหว่างต้นขาหนาทั้งสอง ร่างของมังกรแดงไฟบนพื้นดินนั้นใหญ่โตมากและช่องว่างนี้เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะเดินตัวตรงมีเสียงดังไปรอบๆทุกย่างก้าวของมังกรแดงไฟ แผ่นดินจะสั่นสะเทือนไปด้วยแต่ในขณะนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างจู่ๆจิตใจของหลานเซียนหยูก็นึกถึงฉากที่ถังเร่อก้าวขึ้นไปบนยานลบจากนั้นมังกรทองทั้งแปดก็กลิ้งและทำลายยานลบความรู้สึกของมังกรแดงไฟที่เหยียบพื้นดูเหมือนจะมีความรู้สึกคล้ายคลึงกับการเตะของถังเร่อ ตอนนี้นึกถึงการต่อสู้ในอวกาศและนึกถึงมังกรทองที่ปรากฏตัวใต้เท้าของถังเร่อแล้วมังกรทองที่ปรากฏตัวครั้งแรกเพื่อช่วยเขามีความเกี่ยวข้องกับถังเร่อหรือไม่ พวกเขาทั้งสามตกใจและเดินตามมังกรแดงไฟไปชั่วขณะชายร่างใหญ่เดินช้าๆและเร่งไปข้างหน้าอย่างกระทันหันซึ่งทำให้พวกเขาเบื่อที่จะจัดการกับมันจริงๆโชคดีที่ความเร็วไม่ใช่สิ่งที่มังกรไฟทำได้ดีที่สุด เปลวไฟโดยรอบค่อยๆดับลงทิ้งผืนดินที่ไหม้เกรียมไว้เบื้องหลังหลานเซียนหยูพูดด้วยเสียงต่ำว่าเตรียมตัวให้พร้อมหลิวเฟิงหลังจากนั้นให้วิ่งออกจากด้านหลังของขาซ้ายในแนวทะแยงมุมนี่เป็นจุดบอดที่เป็นไปได้มากที่สุด ตกลงหลิวเฟิงตกลงโดยไม่ลังเลเตรียมพร้อมลุยด้วยการตะโกนของหลานเซียนหยูเขากระตุ้นหลิวเฟิงอีกครั้งและในขณะเดียวกันก็ดึงเฉียนเล่ยทั้งสามคนรีบวิ่งออกมาจากด้านหลังขาซ้ายของมังกรไฟแดงในทันทีและพวกเขาก็อยู่ข้างนอกในพริบตา จังหวะที่หลานเซียนอยู่เลือกนั้นเป็นจังหวะที่มังกรแดงไฟพุ่งไปข้างหน้าเพื่อตะครุบกิ้งก่าไฟที่กัดอยู่บนพื้น เมื่อพวกเขารีบออกไปพวกเขาก็แยกตัวออกห่างจากมังกรแดงไฟที่อยู่ข้างหลังทันที เฉียนเล่ยเตรียมประตูอัญเชิญหลานเซียนอยู่รีบพูดกับเฉียนเล่ยตกลงเฉียนเล่ยปล่อยประตูอัญเชิญทันทีตั้งแต่เขาเข้ามาเขาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของหลานเซียนอยู่และหลิวเฟิงและยังไม่ได้มีบทบาทใดๆในท้ายที่สุดก็ถึงเวลาใช้การอัญเชิญแล้วเขาจะไม่ทำงานหนักได้อย่างไร ไม่มีกิ้งก่าไฟในพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่รอบลำตัวของมังกรแดงไฟ และมันสายเกินไปที่กิ้งก่าไฟจะหลีกเลี่ยงดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจึงไม่กล้าขึ้นไปดังนั้นในเวลานี้พวกเขาจึงปลอดภัยที่สุดแต่ในช่วงเวลาถัดมาเสียงคำรามของภูเขาที่สั่นสะเทือนและพื้นดินที่สั่นสะเทือนก็ดังขึ้นหลานเซียนโหยมองย้อนกลับไปและทันใดนั้นหินขนาดก้อนใหญ่ก็เลื่อนลงมาบนกำแพงภูเขาที่พวกเขาเคยอยู่มาก่อนช่องว่างขนาดใหญ่ระเบิดขึ้นจากนั้นหัวขนาดใหญ่ก็โผล่ผ่านช่องว่างมันคือมังกรแดงไฟอีกตัวและสถานที่ที่เขาปรากฏตัวก็ไม่ไกลจากหลู่เฉียนชุนและคนอื่นที่กำลังดิ้นรน ทันทีที่ศีรษะขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นหลู่เฉียนชุนและคนอื่นๆก็ตกใจกลัวพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอีกด้านหนึ่งที่นี่มีเพียงมังกรแดงไฟตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากตอนนี้มีอีกตัวหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวแบบนี้คืออะไรกัน มังกรแดงไฟขนาดใหญ่เช่นนี้สามารถปีนภูเขาได้อย่างไรในช่วงเวลาที่มังกรแดงไฟปรากฏขึ้นทันใดนั้นรัศมีสีทองก็ผ่านไปทั่วทั้งหุบเขา ร่างขนาดใหญ่ของมังกรแดงไฟทั้งตัวสั่นสะเทือนชั่วขณะและในวินาทีต่อมาสายตาของพวกเขาเกือบจะจับจ้องไปที่หลู่เฉียนชุนและฉางเจียนยี่และเย่หลิงถงในเวลาเดียวกันการทดสอบได้เข้าสู่ช่วงที่สองแล้ว หลักของด่านที่สองคือมังกรแดงไฟจะโจมตีมนุษย์ทุกคนโดยไม่คำนึงถึงจำนวนคน ลูกไฟขนาดใหญ่สองลูกลูกหนึ่งขึ้นและลูกหนึ่งลงพ่นใส่หลู่เฉียนชุนและคนอื่นๆในเวลาเดียวกันดวงตาของหลู่เฉียนชุนกำลังจะระเบิดและเขาตะโกนเสียงดัง กระโดดหลู่เฉียนชุนถือจางเจียนยี่และเย่หลิงถงด้วยมือทั้งสองข้างเขากระโดดขึ้นในทันทีและกระโดดลงมาขณะที่กระโดดลงมาสิงโตทองคำก็คำรามส่งกิ้งก่าไฟจำนวนมากบินหนีไป เสียงคำรามรุนแรงดังขึ้นอีกครั้งหินจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงมาจากท้องฟ้าสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือมังกรแดงไฟ ที่ปีนขึ้นไปบนยอดเขาจู่ๆก็กระโดดขึ้นและกระโดดลงมาด้วยปีกที่บินไม่ได้คู่หนึ่งสยายออกทำให้ความเร็วช้าลงและตรงไปที่พวกเขาทั้งสามฉากนี้อยู่ในสายตาของหลานเซียนหยูและเฉียนเล่ยอย่างสมบูรณ์หลิวเฟิงกำลังที่จะวิ่งไปข้างหน้าและไม่ได้สังเกตเห็นสถานการณ์ที่นี่เฉียนเล่ยอ้าปากค้างเขารู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขายังคงอยู่บนกำแพงภูเขาก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าในกลุ่มของพวกเขาไม่เพียงแต่หลานเซียนหยูจะรับมือได้ดีแต่ในแง่หนึ่งโชคก็เข้าข้างพวกเขาเช่นกันอัญเชิญเร็วเข้าหลานเซียนหยูตบหลิวเฟิงและหลิวเฟิงก็หยุดอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันหอกมังกรขาวในมือของเขาก็กวาดออกไป และแสงของหอกก็ไปปะทะกิ้งก่าไฟที่พุ่งขึ้นมาจากรอบๆมันเป็นทักษะวิญญาณแรกประตูแห่งการอัญเชิญประตูขนาดใหญ่แห่งการอัญเชิญค่อยๆเปิดออกและด้วยการพัฒนาของพลังวิญญาณและพลังจิตวิญญาณของเฉียนเล่ยความเร็วในการอัญเชิญในปัจจุบันของเขาจึงเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก หลานเซียนหยูมีสีหน้าจริงจังในขณะนี้อย่างน้อยพวกเขาก็มั่นใจได้ว่าจะได้ที่หนึ่งในชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงแม้ว่าหลู่เฉียนชุนและคนอื่นๆจะฆ่ากิ้งก่าไฟเป็นจำนวนมากแต่ในขณะนี้ความสนใจของมังกรแดงไฟทั้งสองอยู่ที่ด้านนั้นและพวกมันก็หันไปทีละมุมและพวกเขาก็ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงภูเขาที่ทางนี้ ยังเป็นที่ที่มังกรแดงไฟปรากฏตัวในตอนแรกซึ่งเพียงพอที่จะถ่วงเวลาให้พวกเขามากขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ